ที่แกะฝาหลัง Samsung A03 เผื่อท่านงงๆว่าเอ๊ะแกะยังไงนี่เอาถาดใส่ซิปก่อนเผื่อเครื่องท่านตกน้ำจะได้แก้ไขเบื้องต้นได้ แกะออกมาสะบัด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  นี่ครับครอบไว้เฉยๆครับตัวนี้ไม่ต้องกังวลใจ Samsung A03 ใช้เล็บอันแข็งแรงของท่านแต่ว่าถ้าไม่แข็งแรงพอก็สาวๆก็นี่เลยใช้นี่ปุ๊บนี่ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถนัดหน่อยแต่ว่าใช้เล็บดีกว่าครอบไว้เฉยๆนี่ ครับผม ครอบไว้เฉยๆนี่ ครอบไว้ครอบไว้ตัวนี้ไม่มีจุดเสี่ยงอะไรเลยแกะครอบไว้เฉยๆแบบนี้ นี่ <laughs> เมนบอร์ดทำเผื่อด้วยกล้อง ชาร์จไม่เข้าก็แกะเฉพาะท่อนล่างนี้ ชาร์จไม่เข้า นี่ ชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้าแล้วก็ แกะดูแกะดูสิ หมุน แต่ออกมาแต่ไกล ออกแบบมาง่ายๆสะดวกสบายตามสไตล์ซัมซุง แต่ว่าสวยงาม ตามสไตล์ยับยับ ใช้ไขควง4แฉกนะครับผม4แฉก มีขายตามท้องตลาดนัด <laughs> ไม่นัดก็ได้ลำโพงไม่ดังก็นี่เลยชุดนี้ ชาร์จแบตไม่เข้าก็เปลี่ยนชุดนี้เลยครับนี่แกะออกมาอย่างนี้ปุ๊บนี่ ปุ๊บ แกะออกมาก็งัดขึ้นมาแต่ว่าก็จะยากหน่อยครับถ้ามีไอ้ชุดสมอทอก็นี่ใช้ขยับขยับออก นี่ นี่ เอามาเปลี่ยนเอามาเปลี่ยนแล้วก็ปึ๊บนี่เลยชุดใหม่เราก็ใส่เข้าไปที่เดิมถอดออกมายังไงเราก็ใส่ไปอย่างนั้นนี่ชาร์จไม่เข้าก็เรียบร้อย นี่อาการมาชาร์จไม่เข้าครับเราใส่กลับเข้าไปที่เดิมปุ๊บ ชุดนี้ก็อย่าลืมใส่นะในสายเสาอากาศสัญญาณ ปุ๊บ เสาอากาศสัญญาณกลับไปที่เดิม ใส่เข้าไปแบบนี้ แกะ ใส่ ทดสอบดูก่อนก็ได้นะครับผม ถ้าซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้ก็ สติกเกอร์อย่าเพิ่งดึงออก เดี๋ยวผมลองชาร์จดูก่อนสิจะเข้าไหม ขึ้นรูปฟ้าผ่าหรือเปล่านี่ขึ้นรูปฟ้าผ่าแล้วมองเห็นหรือเปล่าฟ้าผ่าก็แสดงว่าเรียบร้อย ส่งงาน แต่ว่าถ้าแผงชุดชาร์จไม่ดีก็สัมพันธ์กันนะครับ ไม่ดังสัญญาณไม่มี ชุดเมื่อกี้นี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกัน เครื่องรุ่นนี้ยังออกมาไม่นานเลย นี่ รุ่นนี้ง่ายครับฝาหลังไม่ต้องติดกาวใส่ก็กลับเข้าไปที่เดิมปุ๊บนี่ โอเคส่งงานเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้างครับ